วิชาประวัติศาสตร์ บทที่สอง วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาไทย
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของความหมายของวัฒนธรรมท้องถิ่นกับวัฒนธรรมไทยค่ะ อันดับแรกนะคะเรามาดูความหมายของวัฒนธรรมท้องถิ่นกันก่อนเลยนะคะ วัฒนธรรมท้องถิ่นก็คือแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งนะคะในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตที่เหมือนกันและแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่าเรามาดูค่ะ วัฒนธรรมที่เหมือนกันของคนไทยนะคะ ก็คือคนไทยนะคะ รับประทานข้าวเป็นอาหารหลักนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย อ่าเรามาดูนะคะ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมการรับประทานข้าวอ่าคนภาคกลางนะคะจะรับประทานข้าวเจ้านะคะ ส่วนคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคเหนือเนี่ยจะนิยมรับประทานข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ และวัฒนธรรมการรับประทานอาหารในแต่ละท้องถิ่นก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ อย่างเช่นภาคเหนือจะนิยมรับประทานน้ำพริกอ่อง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะนิยมรับประทานน้ำพริกปลาร้า ภาคกลางจะนิยมรับประทานน้ำพริกปลาทูนะคะ ส่วนภาคใต้ก็จะนิยมรับประทานแกงไตปลาเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวัฒนธรรมไทยกันนะคะ เรามาดูความหมายของวัฒนธรรมไทยนะคะ วัฒนธรรมไทยก็คือแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนไทยที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมา วัฒนธรรมไทยนะคะ เกิดจากการสร้างสรรค์ของคนไทยที่คิดแบบแผนเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะ เรามาดูวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง ภาษาไทยนะคะ เรามีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาตินะคะ ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ เรามีการใช้ภาษาไทยของเรามาเนี่ยตั้งแต่ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ซึ่งเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะก็คือการไหว้นะคะ คนไทยเนี่ยเป็นชนชาติที่มีวัฒนธรรมในเรื่องของการแสดงความเคารพที่อ่อนช้อยและไม่เหมือนใครนะคะ ทักทายกันด้วยการไหว้ พร้อมกับกล่าวทักทายด้วยคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนั่นเองนะคะ ต่อไปอาหารไทยนะคะ อาหารไทยเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยของคนไทยนะคะ ที่คิดปรุงแต่งอาหารขึ้นมาได้อย่างหลากหลายนะคะ มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน ซึ่งได้รับความนิยมไปทั่วโลกนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทยนั้นคืออะไร และวัฒนธรรมที่มีความเหมือนและความแตกต่างกันนั้นมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
วัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาในการดำเนินชีวิต คนไทยนะคะเด็กๆมีวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามมากมาย นอกจากนี้คนไทยในชุมชนต่างๆ ก็ได้สร้างสรรค์ภูมิปัญญาต่างๆในการดำเนินชีวิตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง วัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาเกี่ยวกับอาชีพของคนไทยค่ะ ในอดีตนะคะ คนไทยในชุมชนต่างๆจะประกอบอาชีพทำนาเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็จะมีข้าวนะคะเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ ทุกชุมชนนะคะ คนในชุมชนในภาคกลางนะคะ และภาคใต้นะคะ จะรับประทานข้าวเจ้าเป็นอาหารหลักนะคะ ส่วนชุมชนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะรับประทานข้าวเหนียวนะคะ เป็นอาหารหลักค่ะ คนไทยมีชีวิตผูกพันกับการเพาะปลูกข้าวและการรับประทานข้าวนะคะ ทำให้เรามีวัฒนธรรมประเพณีและความเชื่อเกี่ยวกับข้าวนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ เราจะเชื่อว่าในข้าวนะคะ มีเทวดาประจำข้าวก็คือแม่โพสพนะคะ แม่โพสพนะคะ เป็นเทพธิดาประจำข้าวนะคะ หรือเทพีประจำพืชพันธุ์ธัญ ธัญญาหารนะคะ ที่คอยรักษาข้าวให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะให้ความเคารพนะคะ นับถือแม่โพสพค่ะ คนไทยก็จะอบรมลูกหลานว่าห้ามเหยียบข้าวนะคะ ต้องรับประทานข้าวให้หมดนะคะ ไม่ทิ้งขว้างอาหารนะคะ และคนไทยก็มีพิธีกรรมเกี่ยวกับข้าวนะคะ อย่างเช่น พิธีการบำรุงรักษาข้าวให้เจริญงอกงามนะคะ อย่างเช่น พิธีไหว้เจ้าที่นะคะ พิธีไหว้แม่โพสพนะคะ พิธีขอฝนนะคะ เพื่อให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวก็จะมีพิธีการละเล่นต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินจากการทำงานอันเหน็ดเหนื่อยค่ะ สองนะคะ วัฒนธรรมในชีวิตประจำวัน วัฒนธรรมไทยนะคะ มีอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยทุกชุมชนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การแสดงความเคารพด้วยการไหว้นะคะ คนไทยนะคะเป็นชนชาติที่มีวัฒนธรรมนะคะ การแสดงความเคารพที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ไม่เหมือนใคร การทักทายกันก็จะทักทายกันด้วยการด้วยการไหว้นะคะ และก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ นอกจากนี้เราก็จะใช้การไหว้และก็การกราบนะคะ แสดงความเคารพต่อบุคคลอื่นๆนะคะ ซึ่งลักษณะของการไหว้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ตามฐานะของบุคคลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การแสดงความเคารพญาติผู้ใหญ่นะคะ นักเรียนก็จะก้มศีรษะลงนะคะ หัวนิ้ว นิ้วหัวแม่มือนะคะ จะหลดระหว่างคิ้วนะคะ เมื่อไหว้ผู้ใหญ่นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการไหว้พระสงฆ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ การไหว้และการทักทายกันนะคะ ด้วยคำว่าสวัสดีนะคะ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทยนะคะ เป็นที่รับรู้ของสังคมต่างชาติ ดังนั้นเราก็ควรที่จะช่วยกันรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของไทยไว้นะคะ ด้วยการไหว้อย่างถูกต้องแล้วก็ไหว้อย่างอ่อนน้อมนะคะ สองค่ะ ด้านอาหารไทยนะคะ อาหารไทยนะคะ เป็นภูมิปัญญาสำคัญสำหรับสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ของคนไทย ซึ่งคิดปรุงแต่งอาหารที่หลากหลายนะคะ มีทั้งประเภทที่เป็นต้มนะคะ แกง ปิ้ง ย่าง หมก ประเภทยำนะคะ ทอดนะคะ และก็จะมีทั้งอาหารคาวและก็อาหารหวานค่ะ ซึ่งจะได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ โดยใช้พืชผักที่มีสีสันหลากหลายนะคะ ปรุงและนำมาแกะสลักเพื่อปกตกแต่งจานอาหารนั้นๆค่ะ ซึ่งนะคะในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเอกลักษณ์ของตนเองนะคะ อาหารไทยเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เป็นอาหารที่ปรุงง่ายแล้วก็ใช้เครื่องปรุงในท้องถิ่นที่หาง่ายนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้นะคะพืชผักพื้นบ้านแล้วก็สมุนไพรนะคะนำมาประกอบอาหารค่ะ เช่นนะคะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ และก็อาหารไทยก็ยังปรุงด้วยพืชผักชนิดต่างๆนะคะ อย่างเช่นต้มยำนะคะ ก็จะมีแกงส้ม แกงเลียงนะคะ อาหารส่วนใหญ่จะมีผักเป็นเครื่องแกล้มนะคะ อย่างเช่นน้ำพริกปลาทูนะคะ กินกับผักนะคะ และส้มตำกับผักนะคะ ดังนั้นเราจึงควรรับประทานอาหารไทยและเรียนรู้วิธีการทำอาหารไทยเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย และก็ภูมิปัญญาของไทยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในหนังสือเรียนหน้า เจ็ดสิบหก นะคะ นักเรียน จากที่เราได้ศึกษาคลิปวิดีโอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูพิธีนะคะ ที่เราได้เรียนไปในบทนี้นะคะ ก็จะเป็นพิธีขอฝนนะคะ พิธีนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับข้าวดังนี้นะคะ ก็คือเป็นพิธีที่ขอให้ฝนตกตามฤดูกาลนะคะ เพื่อให้มีน้ำอุดมสมบูรณ์ ทำให้ข้าวเจริญงอกงามดีค่ะ ลักษณะของพิธีนะคะ ก็คือเป็นความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่นะคะ ที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่าเมื่อเราทำพิธีนี้แล้วนะคะ ฝนก็จะตกลงมาตามที่เราขอไว้นะคะ เราจะเรียกว่าพิธีขอฝนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นในด้านของวัฒนธรรมการแสดงความเคารพของคนไทยนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ การแสดงความเคารพก็คือการไหว้นั่นเองค่ะ มีลักษณะก็คือการประนมมือขึ้นนะคะ ไหว้บุคคลต่างๆ เพื่อแสดงความเคารพนะคะ อย่างเช่น ไหว้พระสงฆ์ ไหว้พ่อแม่ ไหว้ญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือไหว้บุคคลทั่วไปนะคะ ซึ่งลักษณะการไหว้ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ตามฐานะของบุคคลนะคะ โอกาสที่ใช้ในการแสดงความเคารพนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ เมื่อพบกันครั้งแรกและเมื่อจะลาจากกันไปนะคะ ก็ต้องมีการไหว้ทุกครั้งค่ะ และต่อไปนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ในหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างอาหารไทยนะคะ ที่นักเรียนชอบกินหรืออยากกินมาสองอย่างนะคะ แล้วก็บันทึกข้อมูลนะคะ พร้อมติดภาพประกอบหรือนักเรียนจะวาดภาพก็ได้นะคะ ทั้งหมดสองอย่างด้วยกันนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากให้เด็กกลับไปทบทวนบทเรียนและทำการบ้านกันด้วยนะคะ